สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะพระเอกดังด่านักข่าวจนร้องไห้หลังมีภาพหลุดควงสาวพระเอกดังต่อว่านักข่าวกลางลานจอดรถ นักข่าวสาวหลุดโฮกลางไลฟ์พระเอกควงสาวมีรูปหลุดว่าแรงใส่หน้ากลางลานจอดรถหลังแถลงข่าวชาวเน็ตแห่เดาชื่อชาวเน็ตพากันเดาหลังนักข่าวทีวีพูไลฟ์เล่าโดนพระเอกดังควงสาวมีรูปหลุดต่อว่าลั่นกลางลานจอดรถกลั้นไม่ไหวถึงกับร้องไห้เพราะเคยชอบมากเป็นแฟนคลับมานานรู้สึกผิดหวังจากนี้คงเลิกติดตาม บ้าจ่างทีวีพูนักข่าวช่องทีวีพูไลฟ์ผ่านเพจทีวีพูเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ที่ผ่านมาเหตุการณ์โดนพระเอกดังว่าแรงนักข่าวกลางลานจอดรถหลายคนถึงบางอ้อเพราะรู้ว่าบ้าจ่างไปออกหมายไหนมาบ้าจ่างทีวีพูเล่าว่า หลังจบการแถลงข่าวก็ได้บังเอิญเจอพระเอกดังที่ลานจอดรถเพราะรถจอดชั้นเดียวกันซึ่งพระเอกดังก็เหมือนจะอารมณ์ไม่ค่อยดีอยู่แล้วแต่ก็ไม่คิดว่าจะได้ยินพระเอกดังด่านักข่าวกลางลานจอดรถว่า ถามจุดๆๆเนอะตอนแรกก็อึ้งไปและคิดว่าคงฟังผิดแต่มีพี่นักข่าวช่องอื่นๆที่ได้ยินต่างเข้ามาจับกลุ่มคุยกันถามว่าเขาพูดแบบนั้นจริงๆใช่ไหมบ้าจ่างเล่าว่าตอนแรกที่เจอที่ลานจอดรถมีนักข่าวหันไปพูดกับพระเอกดังยกมือไหว้สวัสดีค่ะจากนั้นพระเอกดังว่านักข่าวกลับว่าถามจุดๆๆเนอะซึ่งทุกคนตกใจมากบ้าจ่างบอกว่าถ้าจะไม่ให้สัมภาษณ์ก็พูดดีๆได้ไหมไม่มีใครว่าตอนแรกก็คิดไปว่าหูแว่วไหมเพราะพวกนักข่าวหลายๆช่องเดินอยู่ตรงนั้นเขาอยู่อีกฝั่งมีรถขั้นกลางไม่คิดว่าจะพูดแบบนั้นเขาจะกล้าเหรอหรือเราฟังเพี้ยนไปเอง พี่ที่อยู่ข้างหน้าเลยลองทดสอบอีกรอบบอกว่าพี่คะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะขอถ่ายรูปได้ไหมคะคราวนี้ตะโกนมาดังมากว่าถามจุดๆๆมากวินอะไรขนาดนั้นบ้าจ่างเลยถามพี่อีกคนว่าเขาพูดอะไรพี่นักข่าวช่องหนึ่งนั่งอยู่ในรถก็ยังเปิดกระจกออกมาถามนักข่าวทุกคนว่ารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายทันทีบอกว่าไม่คิดว่าพระเอกดังจะพูดแรงใส่นักข่าวขนาดนี้และในคอมเมนต์ถามว่ามีคลิปยืนยันไหมบ้าจ่างบอกว่ารอติดตามได้เลยจากนั้นได้เรียกหมิวนักข่าวทีวีพูอีกคนมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเพราะหมิวเป็นคนที่โดนด่าใส่ตรงๆหมิวเล่าว่าไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับตัวเองเราเป็นนักข่าวที่ไปถามเขาเรื่องควงสาวแล้วมีรูปหลุดก็โดนตอบกลับแรงกลับมา และตอนแรกมิวได้ถามผู้จัดการพระเอกดังแล้วว่าถามเรื่องแฟนเก่าได้ไหมว่าเป็นอย่างไรแล้วบ้างทั้งความสัมพันธ์และเรื่องที่แฟนเก่าพระเอกดังเพิ่งติดโควิด สิบเก้า เมื่อถามไม่ได้ก็โอเคไม่เป็นไรแต่เมื่อมาเจอที่ลานจอดรถตอนนั้นได้ลอกคราบนักข่าวออกไปแล้วเป็นเพียงแฟนคลับคนหนึ่งที่ติดตามชื่นชมมานานบ๊ะจ่างบอกว่าตอนแรกก็เห็นพระเอกดังจ้องหมิวหมิวบอกว่าคงเพราะเห็นเสื้อด้วย จากนั้นหมิวเข้าไปขอถ่ายรูปแต่โดนพูดใส่หน้าเลยว่าคำถามจุดๆๆมากซึ่งตอนที่เล่านั้นหมิวกลั้นไม่ไหวร้องไห้ออกมาบ๊ะจ่างจึงเล่าแทนเพราะอยู่ในเหตุการณ์ด้วยหมิวเข้าไปถามว่าสวัสดีค่ะพี่แล้วก็ขอถ่ายรูปแต่โดนด่ากลับมาตอนนั้นหมิวก็พยายามยิ้มยิ้มใส่ทุกคนก็คิดไปว่าคงหูฝาดหมิวเปิดใจบอกว่าที่ผ่านมาเคยชอบพระเอกคนนี้มากๆติดตามมานานและชอบเพราะเป็นคนบ้านเดียวกันด้วยแต่เจอแบบนี้ต่อไปคงไม่ติดตามแล้วเสียความรู้สึกเราทำอะไรผิดเนี่ยเจอต่อหน้าไม่คิดจะเป็นแบบนี้ด้านมะจ่างบอกว่าที่ออกมาพูดไม่ได้หิวแสงพระเอกก็คนแต่นักข่าวก็คนทุกคนเป็นคนเหมือนกันหมดไม่ควรพูดใส่กันแบบนี้อยากให้เข้าใจด้วยและฝากสื่อโซเชียลทั้งหลายหากเอาคลิปนี้ไปโพสต์ช่องทางไหนก็ตามให้เอาคลิปทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบไปโพสต์หากเจอว่ามีการตัดคลิปจะฟ้องร้องเพราะทำให้ทางเราโดนด่าเคยเจอมาแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ